สวัสดีครับ ที่ริมน้ำบ้านริมคลองนะครับ จะพาพี่ๆมารับชมบ้านพร้อมที่ดินติดริมคลองบรรยากาศดีๆใกล้กรุงเทพกันฮะ เอกสารโฉนดเนื้อที่ดินตามโฉนดคือ เก้าสิบสอง ตารางวา เจ้าของตั้งขายอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนบาทนะครับ ทำเลดีมากๆเลย เพราะว่าอยู่ใกล้เซ็นทรัลศาลายานะครับ เพียง สิบแปด กิโล มหาวิทยาลัยมหิดลเพียง สิบห้า กิโล ห่างจากถนนบรมราชชนนี ห้าจุดห้า กิโล และก็พุทธมณฑลสาย เจ็ด เพียง ห้า กิโลครับ เดินทางสะดวกสบาย ตัวที่ดินนะครับจะประกอบด้วยสิ่งปลูกสร้างนะครับ เป็นบ้าน สอง ชั้น สภาพดีมากๆเลยสำหรับตัวบ้าน ทางเข้าออกนะครับจะเป็นทางเข้าออกหมู่บ้าน เป็นทางจัดสรรของโครงการหมู่บ้านนะครับ เดิมที่ดินแปลงนี้เนี่ยจะเป็นที่ดินเปล่านะครับ เป็นที่จัดสรรแล้วก็เจ้าของเนี่ยได้นำมาปลูกบ้านนะครับด้วยตัวเอง สภาพโดยรวมของตัวอาคารยังอยู่ในสภาพที่ดี ตัวบ้านนะครับก่อสร้างมาประมาณ สอง ปี พื้นที่ใช้สอยนะครับของตัวบ้านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตรนะครับ ประกอบด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะฮะ แล้วก็ตัวห้องโถงเนี่ยจะมีห้องโถง สอง ห้องด้วยกัน แล้วก็ด้านข้างนะครับ ในส่วนของโรงจอดรถสามารถจอดรถได้ สอง คันนะฮะ แล้วก็จะมีที่เก็บห้องเก็บของเนี่ยอยู่ สอง ห้อง ด้านหน้านะครับ ซึ่งด้านติดริมคลองเนี่ยจะมีท่าลงเรือหรือว่าแลมนะครับ แล้วก็จะประกอบด้วยสระว่ายน้ำ ซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยเขาจะเป็นระบบคลอรีนนะครับ โดยที่ถ้าพี่ๆนะครับ ได้ซื้อแล้วก็สามารถที่จะปรับปรุงโดยการล้างบ่อเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วนะครับ ตัวห้องนอนนะครับ แล้วก็ตัวห้องโถงห้องรับแขกแต่ละห้องสามารถที่จะรับวิวแล้วก็ได้บรรยากาศนะครับ จากธรรมชาติโดยรอบเนี่ยแบบเต็มๆเลย เดี๋ยวต้นจะพาที่พี่ๆนะครับ ไปชมบรรยากาศแล้วก็สภาพนะครับของตัวบ้านกัน ด้านหน้านะครับ ด้านทิศตะวันตกจะติดกับคลองบางนางแท่น คลองบางนางแท่นนะครับ จะเป็นคลองที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำท่าจีน โดยมีด้านติดริมคลองอยู่ที่ สิบห้า เมตร เมื่อเข้ามาที่ตัวบ้านนะครับ ชั้นแรกเนี่ย ตัวบ้านชั้นแรกเข้ามาก็จะเจอกับโถงก่อน โถงแรกนะครับ จะเห็นได้เลยว่าออกแบบมาดีมากๆ มองเห็นวิวนะครับ โดยรอบบรรยากาศคลองแล้วก็โปร่งสบายนะครับ สำหรับตัวห้องโถงห้องนี้ แล้วก็จะเชื่อมกับห้องครัว ห้องครัวเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็โปร่งนะครับ สำหรับห้องครัวตัว ตัวท็อปนะครับท็อปครัวซิงค์ต่างๆเนี่ยก็พร้อมใช้งานฮะนอกจากมุมของห้องครัวเรายังสามารถเห็นมุมมองจากทางหน้าบ้านด้วยนะครับว่ามีใครเข้ามาที่บ้านเราบ้างแล้วก็จากห้องครัวจะเพิ่มความโปร่งสบาย ลมนะครับโฟลว์ด้วยการมีหน้าต่างนะครับรับวิวด้านหลังบ้านเป็นวิวสวนของเพื่อนข้างบ้านนะครับ ดีมากๆแล้วก็เรามานะครับในส่วนของตรงกลางตัวบ้านชั้นหนึ่งเนี่ยฮะก็จะ เป็นห้องน้ำนะครับของชั้นหนึ่ง แล้วก็จะมาห้องโถงที่สองนะครับซึ่งเจ้าของเนี่ยออกแบบมานะครับเพื่อใช้ปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนได้นะครับในส่วนนี้จะมีในส่วนที่ต้องซ่อมแซมบ้างนะครับในส่วนของฝ้าที่พี่ๆเห็นนะครับเล็กน้อยที่อาจจะต้องแก้ไขนะครับปรับปรุงบ้าง ในมุมมองนี้พี่ๆจะ เห็นได้เลยนะครับว่าถูกออกแบบมาเนี่ยด้วยความตั้งใจที่จะให้ผู้อาศัยนะครับได้รับชมวิวแบบเต็มๆขึ้นมาด้านบนนะครับในส่วนของราวบันไดตกนะครับกันตกเนี่ยก็ อาจจะต้องทำเพิ่มในส่วนนี้เจ้าของยังไม่ได้ทำตัวราวบันไดกันตกนะครับเรามาดูที่ห้องนอนแรกกันห้องนอนแรกนะฮะจะมีห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเนี่ยจะสามารถใช้งานนะครับได้ทั้งห้องนอนแรกห้องนี้กับห้องนอนที่สองใช้ห้องน้ำร่วมกันครับในห้องนอนแรกบรรยากาศดีน่ารักกระทัดรัดนะครับแล้วก็มี หน้าต่างเพื่อรับชมวิวสวนหลังบ้านได้ความพิเศษอีกประการนะครับจากห้องนอนแรกห้องนอนเล็กนะครับก็คือจะมีช่องนะครับประตูเนี่ยเปิดมาเป็นระเบียงซึ่งระเบียงนี้นะครับสามารถที่จะเดินออกมาเชื่อมต่อกับตัวอาคารที่ต่อเติมด้านข้างด้านจอดรถได้อีกด้วย พี่ๆสังเกตที่ตัวอาคารแล้วก็สภาพนะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีเรียกได้ว่าเป็นบ้านเหมือนใหม่เลยนะครับเจ้าของแทบไม่ได้มาเลยส่วนห้องนี้เป็นห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สองนะครับจะใช้ห้องน้ำนะครับเป็นแบบ connecting นะครับห้องน้ำจะใช้ร่วมกับห้องนอนแรกแล้วก็ความพิเศษก็คือจะได้ระเบียงใหญ่สำหรับห้องนอนที่สองเปิดออกมานะครับรับชมบรรยากาศโดยรอบเนี่ยได้แบบเต็มๆแบบนี้เลยทั้งบรรยากาศนะครับด้านข้างแล้วก็บรรยากาศด้านริมคลองเนี่ยเดินออกมารับวิวได้เลยฮะ สวยจริงๆแล้วก็ได้ สัมผัสนะครับกับธรรมชาติเนี่ยโดยรอบได้แบบเต็มๆออกแบบดีนะครับ ตัวบ้านเนี่ยยังดีอยู่เลยถ้าพี่ๆนะครับ กำลังมองหาซื้ออยู่เนี่ยแปลงนี้ต้นแนะนำมากๆเลยคุ้มมากๆเห็นไหมฮะ อันนี้จากระเบียงห้องสองเรามาห้องนอนใหญ่กันเป็นห้องนอนที่สามนะครับจะมีห้องน้ำในตัวสำหรับห้องนอนใหญ่และจากห้องใหญ่เนี่ยก็จะมีระเบียงใหญ่นะครับซึ่งเปิดมาพี่ๆก็จะได้สัมผัสนะครับกับวิวสวยๆแบบเต็มๆตัวเฟอร์นิเจอร์นะครับทั้งเตียงแล้วก็ตู้เจ้าของนะครับยกให้หมดเลยรวมทั้งเครื่องปรับอากาศทั้งหมดด้วยฮะคุ้มมากๆเลยนี่เปิดออกมานะครับ จากระเบียงห้องนอนใหญ่ก็จะได้รับวิวนะครับแบบเต็มๆแบบนี้ลองนึกสิครับตอนเช้ามานะครับเปิดออกมาหลังจากตื่นนอนมารับวิวอันสดชื่นนะครับจากริมคลองริมน้ำเนี่ยเรียกได้ว่า ดีมากๆดีต่อใจแล้วก็เพิ่มพลังในการทำงานมากๆเลยนะครับคลองบางนางแท่นเนี่ยเป็นคลองใหญ่ซึ่งเชื่อมต่อกับแม่น้ำท่าจีน ดังนั้นนะครับน้ำในคลองก็จะใสสะอาดมีการไหลเวียนที่ดีแล้วก็เหมาะมากๆกับพี่ๆนะครับที่กำลังมองหาที่ดินติดริมน้ำใกล้กรุงเทพบรรยากาศดีๆแบบไม่ไกลกรุงเทพจนเกินไป ย้ำอีกทีนะครับพี่ๆสามารถที่จะติดต่อนัดชมล่วงหน้าได้หนึ่งวันเพื่อเปิดบ้านตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง หก สาม เจ็ด สาม หก ไอ ดี ไลน์ Your Moonlight ได้เลยครับ